ลูกค้ามีเครดิตประวัติดีกู้สินเชื่อเกิน 8 เดือนจนถึง 1 ปีประวัติดีผ่อนตรงผ่อนดีทุกอย่าง จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถไม่เกิน 15,000 บาทนะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทผ่อนได้นานสุด 5 ปี 60 เดือนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Kitsadagoodcar นะคะ แล้วก็สวัสดีลูกค้านะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับลูกเต๋านะคะ กับโชว์รูม Kitsadagoodcar นะคะ วันนี้นะคะเต๋ามีรถ SUV นะคะมาแนะนำนะคะสำหรับคันนี้เป็น Honda CR-V เครื่อง 2.0 รุ่น S ปี 2008 นะคะ ราคาเพียง 319,000 บาท ลูกค้ามีเครดิตประวัติดีกู้สินเชื่อเกิน 8 เดือนจนถึง 1 ปีประวัติดีผ่อนตรงผ่อนดีทุกอย่าง จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถไม่เกิน 15,000 บาทนะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาท ผ่อนได้นานสุด 5 ปี 60 เดือนนะอ่ะเดี๋ยวพามาดูสภาพกัน คันนี้ปี 2008 สภาพเดิมๆนะคะ สีดำ standard เลยนะดำสนิททั้งคันเลยเนาะมาพร้อมกับล้อแม็กตัวนี้นะคะ แม็กจะเป็นแม็ก5ก้านแม็กเดิมของเขาเลยของ Honda CR-V ตรงสเปครุ่นเลยเครื่อง 2.0 รุ่น S นะคะ รุ่นนี้คนจะนิยมเพราะว่ามันขนของได้เยอะนะคะ จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ ข้างหลังสามารถเปิดนะคะ เปิดท้ายแล้วก็เก็บของได้เยอะนะคะ รุ่นนี้เขาก็จะมีแผ่นนี่มีแผ่นวางของนะคะ ตัวนี้นะคะบางคันเนาะจะไปเจอบางคันไม่มีแล้วตัวนี้นะคะ น้อยมากที่จะเจอแบบนี้เพราะรถค่อนข้างที่จะบอกว่ารถปี 2008 อ่ะคือก็ไม่แก่จนเกินไปนะ แต่ว่า ถามว่าของพวกนี้บางทีคนเอาออกเอาเข้าเอาออกแล้วก็หายแล้วก็หาไม่เจอนะ แต่ตัวนี้มีครบมีให้พร้อมหมดทุกอย่างเลยนี่ มีถาดรองพื้นนะคะ เก็บของได้เยอะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะว่าจะกินน้ำมันนะคะ ตัวนี้ประหยัดแน่นอนเนาะติดแก๊ส LPG นะคะแล้วก็เป็น LPG หัวฉีดที่ได้มาตรฐานผ่านการตรวจสอบของวิศวกรเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าแก๊สจะมีปัญหาไหมหรือว่ากลัวนู่นนั่นนี่นะคะ ลูกค้าไม่ใช้แก๊สก็ ใช้แค่น้ำมันก็ได้ตัวนี้นะ ตัวนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์ถอยให้นะคะนี่เซ็นเซอร์มาทั้งหมด 4 จุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีสปอยเลอร์หลังสปอยเลอร์เนี่ยก็คือออกแบบโดยเฉพาะเลยมันเป็นของแต่งนะ ตัวนี้สวยไล่เข้ามาจนถึงภายในนะคะ ภายในจะเป็นสีครีมนะคะ ตัวนี้ จะเป็นสีครีมแล้วก็เกียร์อย่างที่เต๋าบอกเกียร์อยู่ตรงนี้ สภาพภายในนะคะ ตัวนี้สภาพภายในไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์นะคะเขาก็จะ เป็นสีที่สีเดียวกับเบาะนะคะ สีครีมนะคะ สีครีมรถสวย ออปชั่นตัวนี้มาเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Airbag ABS นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ พวกนี้อุปกรณ์พวกนี้ใช้ได้แล้วก็สภาพยังอยู่สมบูรณ์นะคะ เหมือนสภาพป้ายแดงเลย เกียร์เขารุ่นนี้ก็เกียร์ smooth ขับง่าย คุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็ขับได้เลยนะคะ หัวเกียร์ก็อยู่ตรงนี้ไม่เกะกะนะคะ แล้วที่สำคัญวางขานะคะ ตรงวางเท้าเนี่ยเขายังมีนี่เห็นไหมช่องว่างๆตรงนี้ลูกค้าสามารถวางของเก็บของได้ แล้วก็ตัดมาข้างหลังนะคะ ข้างหลังสภาพมาขนาดนี้สมบูรณ์แบบขนาดนี้นะ ขอบอกเลยว่าลูกค้าขาได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน นี่กว้างนั่งสบาย อันนี้เบาะเดี๋ยวพับให้ดู นี่ ที่เต๋าบอกพับเบาะลงมาได้แล้วเราสามารถเก็บของได้ด้วยนะคะอ่ะมาดูห้องเครื่องนะคะ สภาพใครบอกว่ารถปีเก่าเต๋าเถียงเลยเพราะว่าสภาพเขามาแบบกิ๊บกิ๊บสภาพเหมือนป้ายแดงเลยอ่ะสำหรับวันนี้เต๋าแล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ